เมียวเหมียวไทยากิ อยู่ที่ปั๊มปตทธิดาหนองมน ถ้ามาจากบางพระนี่ก่อนถึงตลาดหนองมนจะมีปั๊มอยู่ซ้ายมือค่ะ เลี้ยวเข้ามาเลยนะคะ อันนี้มีรส ทูเนล่าวานิลาคัสตาร์ด ถั่วแดง มะพร้าวน้ำหอม มันม่วง มีวาฟเฟิลไส้กรอก คอฟเฟิลมินิเนยสด อ้อ ร้านเรามีเครป ใช้ชื่อร้านว่าเครปแสนสุขอยู่ด้วยค่ะ เหมียวเหมียวเปิดบริการตั้งแต่แปดโมงเอาสักแปดโมงครึ่งเนาะ แล้วก็ร้านเครปเปิดกี่โมงคะ ร้านเครปเปิดสิบโมงค่ะ ถึงกี่โมงคะ ถึงสามทุ่มค่ะ แล้วเหมียวเหมียวล่ะคะ อ๋อเหมียวเหมียว แปดโมงถึงสามทุ่ม